ภูมิใจเสนอ เรื่องราวความรักที่ติดกันของสองฝั่งคลอง งานนี้ซึ้งจนน้ำตาเล็ดดุเด็ดจนน้ำท่วมคลองกับ รักข้ามคลอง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  อย่าฟังเรื่องไร้สาระเลยแม่ คนบ้านนู้นแบบ เรื่อยเปื่อยแม่
บ้านนุนเพียนพ่อ บ้านเรือนเคียงกันแอบมองทุกวันเลยเชียวเห็นหน้าหน่อยเดียวหัวใจน้องเหนียวฟันหา
ถ้ามีวันใดที่นวลน้องไปไกลตา โอ้ยในอุราพี่มันเหมือนว่าถูกลนด้วยไฟ ถ้าน้องกระทูกระจีมาคุยกับพี่วันใดพี่แทบจะหอจะเหินเหมือนเดินแผ่นดินไม่ได้ถ้าน้องทำโกรธทำขึงบึ้งตึงกับพี่วันใดพี่แทบจะโดดกองไฟให้มันตายไปเถอะน้องยา
ไม่ต้องเลย
ทำไมอ่ะ
ว่าฉันดำ
โหดวงใจพี่ล้อเล่นน่ะก็ถ้าพี่ไม่ว่าแรงๆเนี่ยเดี๋ยว พ่อกับแม่เราก็จับได้สิว่าเราแอบรักกันน่ะ ดวงใจ พี่สัญญานะว่าพี่จะดูแลดวงใจอย่างดี ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมนะ
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนนะบ้านพี่อยู่ฝั่งคณิงนะหัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนนะไกลพ้นพี่ก็ไปฟันนะพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปากรักพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนน
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ แม้ถ้าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที
ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนนะบ้านพี่อยู่ฝั่งคะนี้นะหัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนนะไกลพ้นพี่ก็ไปฝันนะพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปากอุราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนน
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ แม้ถ้าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที
ลองดูสิข้ามคลองมารักกันรักกัน บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนนะบ้านพี่อยู่ฝั่งคะนี้นะหัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาที่ข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนนะไกลพ้นพี่ก็ไปฝันนะพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
พี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกลรักมันปากอุราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนน
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้แม้ถ้าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที
ลองดูสิข้ามคลอง
รักกันรักกัน
สุดยอดนะครับ การแสดงจากโรงเรียนบ้านใหม่นะครับอ้าวกลับเข้าที่ครับ เป็นการแสดงนะครับที่ สวยงามนะครับ ตอนแรกขึ้นมารักข้ามคลองนะครับ หลังๆเนี่ยออกไปทางอินเดียแล้วก็สุดท้ายน่าจะเป็นเผ่าซูลูนะครับ เมื่อกี้นี่ ขอตัวแทนนะครับ จากโรงเรียนบ้านโนนฤาษี โอ้มันมา ใส่หลักประธานนะลูก บ่ประธานก็ได้แล้วลูกมานี่มานี่มาใกล้ๆคุณครูนี้มา ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้น
พี่น้องลูกเสือทุกคนโปรดยืนขึ้น
อ้าวยืนยกเว้นโรงเรียนบ้านใหม่นะครับ ยืนเสร็จแล้วนะครับท่าเตรียมนะครับก้าวเท้าซ้ายออกไปข้างหน้าครึ่งก้าวนะครับ มือกำความดีไว้ที่หัวใจเตรียมโปรยนะครับ ใจเย็นๆ
เรามากล่าวคำชมเชย ให้กับโรงเรียนใหม่ พร้อมกัน3 ครั้ง ด้วยคำว่า สุดยอดมาก
อ้าวสุดยอดมากนะครับเอาพร้อม พร้อมนะครับ1 2 3
สุดยอดมาก สุดยอดมาก
อ้าวสุดยอดจริงๆโรงเรียนที่ยืนนั่งลงโรงเรียนบ้านใหม่ยืนขึ้นครับ มือขวาทับมือซ้ายนะครับมีคนกล่าวคำชมเชยของเรา ขวาทับซ้าย เตรียมกันดีๆลูกผอ.เตรียมคำว่าอะไรไว้ลูก ห้ามเถียงกันนะครับผอ.บอกคำไหนให้เป็นคำนั้น พร้อม1 2 3แน่นอนอยู่แล้ววสันเอาขอเสียงปรบมือให้กับบ้านใหม่ครับ สุด